เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเปียกกินเฝอกันร้านนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีอีกนะนู้นเดี๋ยวพาไปดูเรา เอ้านี่ทางนู้นก็คือเข้าไปลงแพกันนะครับ ข้างๆก็จะมี มีนี่ร้านขายของเต็มเลยที่เป็นสี่แยกนะครับ อืมเฮ้ยสามสิไปเนี่ยเราก็จะมีปิ้งปลานะเป็นปลานิลปลานิลไหมเท่าไหร่นะสามห้าพัน
ปนินปนินสี่สิบพันกับสามสิบห้า
สามห้า สี่สิบพันอันนี้
ไปเอาฟางมาช่วยงาน
อันนี้ยี่สิบ อันนี้สาวพันสาวพันครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราจะมาดูน้ำพริกปูครับเมื่อวานเราซื้อไปแล้ว แต่วันนี้มันไม่มี
โอ้มันจะกินเบียร์เธอบ่ได้
อืม
ดูเราเราบ่เปิดตู้หรือ
นี่คนนี้เพิ่นอยากได้ผู้บ่าวไทยเด้อนี่นี่คนนี้เนี่ย
ก็เปิดค่อยก็เปิดมื้อเช้าแต่เดินก็บ่ตายก็ได้เปิดซุมื้อ
สบายดี
ไง
ผู้บ่าวผู้ใดเศษลาวมาพี่เด้อเด้อ
เพิ่นอยากได้ผู้บ่าวไทย
ไปอยากได้ลูกเขย
เออมาหาเพิ่นเด้อ
เออ ลูกเคยก็มีนี่เด้
อ๋อเพิ่นนี้อยากได้ลูกเขยเพิ่นนี้อยากได้มานี่
จะไอ